ฮะ
เดี๋ยวพวกเธอสร้างเรือได้ให้เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันอ่ะจะติดพวกอุปกรณ์ให้เอง
เอิมแป๊บนึงนะ ตอนนี้ฉันกำลังจะหาที่ตั้งอยู่เนี่ยฉันยังหาที่ตั้งไม่เจอเลย แม่ขอที่ตั้งหน่อย
สไปแต่ฉันคิดว่า สไปแต่ฉันคิดว่าเธอต้องเป็นคนขับเพราะว่าเธอเป็นพระราชา
อือหือ โอเคก็ได้แต่แค่เธอต้องวางบล็อกก่อนนะ เอาจริงๆก็คือฉันไม่ค่อยได้วางบล็อกหรอก เพราะว่าฉันต้องลงมาทำคลิปด้วยเนี่ย
คิดว่าทุกอย่าง
เธอทำคลิปได้ ฉันทำคลิปได้อุบาทมากเลย
บาทสองบาทห้าสิบ บาทสองบาท
อันนี้วาง อ้าววางไม่ได้อีกโอ้ย
หมุนแล้วก็ฟรีแล้ววน
ฮะ
อ้าวหมุนแล้วก็ฟรีแล้ววน
ฮะ
อ้าวลาลาลาก็คือก็โซบากิตจินดา
โอ้ย
ริงลาริงลาริงริงลาริงลาริงชูดิว่าอัตตด
<laughs> โอ้ยวิวาเร็วๆเธอวางของเซ่
เกลียดพูดแล้วเนี่ย
รวมหมดแล้ว เอ้ย เธอจะวางโคมไฟเยอะเลยขนาดนั้น
หมดแล้ว
จะจะวางลูกโป่ง
ก็ฉันมีไฟมันจะทำให้เร็วขึ้นสไป
จะจะวางลูกโป่ง ฉันไม่สนลูกใครแล้วฉันจะวางลูกโป่ง
สไปฉันขอเป็นคนขับเรือได้ไหมขอเป็นคนขับเรือได้ไหม
ไม่ ฉันจะขับเรือได้แหละดีที่สุด
ฉันสร้างที่ขับเรือให้เองนาย
โอเคก็ได้ก็ได้ เนี่ยมันเรือเรือมันจะเล็กจะตาย เธอจะวางของอะไรเยอะขนาดนั้น
เออ
วิ ฉันจะนั่งยังไงเนี่ย
แล้วฉันก็ว่าอยู่ว่าฉันจะยิงยังไงนะ
อันนี้ฉันนั่งแบบนี้ เออ นั่งไปแล้วโว้ย เอ้ยวิวาเธอจะมานั่งที่ฉันทำไม
เออว่าจะอ่อนนี่ทำไมอ่ะ
โอ้ย ฉันก็บอกว่าฉันว่าฉันจะเป็นไอ้นี่ แล้วฉันก็ต้องมาลบ ฉันไปนั่งที่อื่นก็ได้
ฉันต้องยิงปืนปะ
อืมอืม โอเค ตอนนี้นะคะทุกคนแล้วก็ขอ หยุดคลิปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ
อ้าว